อ่ะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมฟุตบอลที่มีความยากในการปรับสมดุลนะครับ กับทีมพัฒนา Rematch เผย สิ่งที่ยากที่สุดคือการปรับสมดุลของการควบคุมลูกบอลในเกมครับ จากบทสัมภาษณ์ของทางสื่อ PC Gamer ครับได้มีการพูดคุยกับคุณปีแอร์ทาโนผู้ร่วมก่อตั้งของ Sloclap และก็คุณดิแลนอาเลนหัวหน้าทีมออกแบบเกมเกี่ยวกับการพัฒนาระบบการเล่น ที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกดีเวลาได้เตะลูกบอลออกไป ซึ่งคุณอาเลนอธิบายว่ามีหลายวิธีที่จะจัดการเรื่องนี้ แต่ต้องใช้เวลาจัดการเยอะอยู่เช่นกัน ซึ่งเขาบอกว่ามีหลายวิธีที่จะจัดการเรื่องนี้ หนึ่งในแง่มุมที่สำคัญที่สุดในการสร้าง Rematch ที่พวกเราได้มาจากซี่ฝู และวิธีที่พวกเรา Sloclap ใช้ในการสร้างเกม คือจงเป็นห่วงในเรื่องของความรู้สึก เวลาที่คุณเตะลูกบอล มันก็ต้องควรรู้สึกดีจริงหรือเปล่า แต่ยังไงเสีย เราก็ต้องสร้างความสมดุลในจุดนั้นกับส่วนอื่นที่เหลือของเกมด้วย เพราะถ้าหากลูกบอลเคลื่อนที่เร็วเกินไป ไกลเกินไป กองหลังก็จะตอบสนองกับบอลได้ช้าลง นายทวารหรือผู้รักษาประตู จะตอบสนองกับบอลยังไง นั่นแปลว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะกับกองกลาง ในการเลี้ยงบอลจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยใช่หรือไม่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้มันก็คือใช่ครับสำหรับผู้ที่เล่นแล้วจะเข้าใจทันทีว่าความแม่นยำในการจ่ายบอลก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้รักษาประตูก็สามารถเตะบอลไปยังฝั่งตรงข้ามได้ด้วยตัวเอง แต่มันจะถูกหยุดก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เว้นแต่ว่าคุณจะมีเพื่อนร่วมทีม ที่คอยรอรับบอลอยู่หรือเปล่า ส่วนคำถามที่ว่าทาง Sloclap จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของลูกบอลในเกมใหม่หรือไม่นั้นทั้งสองคนก็ได้แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันทำได้ยากมาก เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงอื่นๆในเกม และการเปลี่ยนแปลงมันนั้น หมายถึงการเปลี่ยนรากฐานของเกมเหมือนกับเกมใหม่ ราวกับอิฐก่อสร้างบ้านจะว่าอย่างนั้นก็ได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นทางทีมงานเองก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีการปรับแต่งใดๆ เกี่ยวกับเรื่องลูกบอลในเกม แต่มันต้องทำอย่างรอบคอบและระมัดระวังเป็นพิเศษ และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันใด อย่างน้อยก็ในช่วงนี้คงอาจจะยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ก็เกม Rematch ครับวางขายแล้วนะครับผมทั้งใน PS5 Xbox Series และ PC บน Steam นะครับ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับยอดขายเครื่องเกมที่ก็มาแรงใช้ได้เลยครับ กับ Nintendo Switch 2 ยอดขายรวม 5 ล้านชุดใน 26 วัน ขึ้นแท่นเครื่องคอนโซลที่ทำยอดขายเร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้มีรายงานว่า Nintendo เผยทำข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายของ Nintendo Switch 2 เป็นข้อมูลอัปเดตให้กับนักลงทุน ที่หลุดออกมาล่วงหน้า ได้เป็นการเปิดเผยว่าเครื่องคอนโซลลูกผสมรุ่นใหม่ที่ยกระดับขึ้นกว่า Nintendo Switch รุ่นแรก สามารถทำยอดขายเดือนแรกตั้งแต่ช่วง 5 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้แล้วมากกว่า 5 ล้านชุด โดยยอดขาย Nintendo Switch 2 แบ่งตามโซนต่างๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมีโซนอเมริกา 1.8 ล้านชุด ญี่ปุ่น 1.47 ล้านชุด ยุโรป 1.18 ล้านชุด และก็อื่นๆ อันนี้น่าจะนับรวมของไทยด้วยนะครับ 550,000 ชุดครับ ซึ่งทางสื่อ Nintendo Soup ได้ให้ความเห็นว่า นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ และทำลายสถิติเดิมที่ PS5 เคยทำไว้ 5 ล้านชุดใน 2 เดือนครึ่ง ซึ่งทำได้ 3.4 ล้านชุดในเดือนแรก และ Nintendo Switch รุ่นแรกเคยทำไว้ 5 ล้านชุดในช่วง 4 เดือน ซึ่งในเดือนแรกทำไว้ 2.74 ล้านชุดนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องเกมที่ประสบความสำเร็จมากนะ หลายคนก็รอคอยกัน และ Nintendo Switch 2 ก็ถือว่ามาเร็วกว่าที่คิด ถึงแม้หลายคนจะบ่นกันว่า Nintendo Switch 1 พอได้แล้วนะครับผม เครื่องมันไม่ไหวแล้วนะครับ คนก็บ่นๆกัน แต่ก็ถือว่า Nintendo Switch 2 ก็ถือว่าดูดีนะครับผม แต่ถ้าว่าใครที่เจอปัญหาการใช้งานเนี่ย ลองบอกผมมาหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างในตอนนี้นะครับ เพราะผมก็ได้ยินข่าวว่าก็เริ่มมีปัญหากับผู้ใช้งานบางคนแล้ว ก็ลองบอกมากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับค่ายเกมที่เซ็นสัญญานักร้องชื่อดังครับ กับ Sony ประกาศเซ็นสัญญาลิซ่าเป็น Global Ambassador คนใหม่ของ PlayStation ครับ ตอนนี้ทาง Sony Interactive Entertainment ประกาศยืนยันว่ามีการเซ็นสัญญากับคุณลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่านักร้อง K-POP จากวง Blackpink ขวัญใจแฟนๆชาวไทย เพื่อมาเป็น Global Ambassador คนใหม่ของ PlayStation พร้อมกับวิดีโอโฆษณา PlayStation X Lisa นะครับ ซึ่งเป็นคลิปโฆษณา PS5 ตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขึ้นเป็น footage ไว้แล้วนะฮะ จริงๆก็เซอร์ไพรส์นะครับที่ลิซ่าได้มาร่วมงานกับ PlayStation ในครั้งนี้ จริงๆก็มีการบอกใบ้ไว้แล้วใน MV เพลงของลิซ่าสักเพลงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเพลงไหนนะฮะ ก็ลองบอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุณลิซ่าได้ร่วมงานกับบริษัทระดับโลก ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ผมคงไม่สามารถออกความเห็นอะไรได้มาก เพราะว่าแฟนคลับคุณลิซ่าเยอะมาก เอาเป็นว่าก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่มันเกิดขึ้นในฝั่งวงการเกมคอนโซลก็แล้วกันนะครับ ใครเป็นแฟนคลับลิซ่าแล้วเห็นโฆษณานี้รู้สึกยังไงก็บอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนที่มีข่าวใครยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปครับนี่ก็พูดถึงเกี่ยวกับเกมคนไทยแนว co-op ที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กับเผยรายละเอียดใหม่เกม Nox เกม co-op ล่าท้าผีจากผู้สร้าง Home Sweet Home นะครับ ตอนนี้ทาง Lumin Drive และก็ Omni X System ผู้พัฒนา Nocturnal Occult Expedition เกมล่าท้าผี co-op 4 คนที่มาพร้อมกับประสบการณ์สยองขวัญที่สมจริงกว่าที่เคย ด้วยการสแกน 3D สถานที่จริงสุดหลอนทั่วประเทศไทย ผลงานใหม่จากคุณแซคสลุตทับลอย อดีตผู้กำกับเกม Home Sweet Home ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับระบบ gameplay ในแง่มุมต่างๆ ในส่วนของ VO Dev Talk ล่าสุด ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ตัวเกมจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ในการล่าท้าผีที่สมจริง และไม่ใช่แค่เดินไปมาภายในตัวบ้าน แต่ Nox จะเน้นด้านการออกสำรวจอย่างละเอียดเป็นหลัก อย่างการค้นตู้ค้นลิ้นชัก เพื่อสืบคดีต่างๆ บางบ้านอาจจะมีประตูที่ล็อกอยู่ ต้องหากุญแจมาไขที่ซ่อนอยู่ในบ้านเพื่อผ่านเข้าไป ในระหว่างการล่าท้าผีจะต้องบริหารแบตเตอรี่ไฟฉายด้วย ถ้าบริหารไม่ดี แบตเตอรี่จะหมดก่อน หากแบตเตอรี่หมดกลางบ้านร้างอาจทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีก มีระบบ tutorial ที่จะจูงมือผู้เล่นก่อนไปลุยภารกิจจริง เราจะไม่ได้แค่ถ่ายรูปผี แต่ผู้เล่นจะต้องส่งวิญญาณ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่หลงทาง ด้วยวิธีการต่างๆ ตามแต่ประเภทของผี ในเกม Nox จะมีทั้งผีผู้ใหญ่และก็ผีเด็กที่จะสามารถขี่คอผู้เล่นได้ และทำให้ค่าสติลดลง และผีจะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละที่ ผีใน Nox จะมีประสาทรับรู้เสียงที่ดีมาก ผู้เล่นจึงต้องเงียบ หากเผลอไอหรือทำเสียงดัง ผีจะรู้ตำแหน่งทันทีเล่นถึงเกม Don't Scream นะอันนี้ ระบบผีสิงเพื่อนที่หากใครโดนสิงจะโดนบังคับให้ไปปลิดชีพตัวเอง ต้องให้เพื่อนมาช่วย หรืออาจจะใช้เครื่องรางหรือพระเครื่อง เพื่อปล่อยผีออกจากตัวทำให้เพิ่มความน่าตื่นเต้นในการเล่น co-op นะครับ ระบบสถานที่เป็นสิ่งที่ทีมงานตั้งใจทำมากๆ นอกเหนือจากการสแกน3มิติที่เอามาจากสถานที่จริง ระบบจะสร้างฉากขึ้นมาแบบสูงทุกครั้งที่เล่น ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน สภาพอากาศฝนตกฟ้าร้อง รวมถึงตำแหน่งของสถานที่ อายุของตัวบ้าน ถ้าบ้านหลังใหม่อาจจะมีไฟฟ้าอยู่ ถ้าสุ่มเจอบ้านเก่าที่ร้างมาเป็น 10 ปี ก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้ จะกลายเป็นอุปสรรค และทำให้ผู้เล่นเจอความแปลกใหม่อยู่เสมอ ซึ่งสถานที่ในเกมจะอัปเดตออกมาเรื่อยๆ มีการจ้างพนักงานเข้าทีม Nox เพื่อช่วยทำภารกิจ ซึ่งแต่ละตัวละครก็มีความเก่งแตกต่างกันไป และก็ต้องระวังด้วยตัวละครตายแล้วตายเลยนะครับ ถ้าไปช่วยไม่ทัน มีระบบรอยสักที่เพิ่มความสามารถพิเศษให้กับตัวละคร มีค่าเงินมากกว่า 1 สกุล ซึ่งเงินปกติไว้ใช้สำหรับซื้ออุปกรณ์ไอเทมกำจัดผี และก็มีเรื่องของเหรียญปากผี ที่เอาไว้ใช้อัปเกรดรอยสักตัวละคร ซึ่งจะซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆของบ้าน และเกมจะมีแมวที่เรียกว่าแมวนำโชค โดยต้องเอามาลูบๆโอโอแล้ววางลงไป ซึ่งน้องแมวจะนำทางไปหาเหรียญปากผีได้ มีระบบพระเครื่องที่ไม่เหมือนเครื่องรางติดตัวเอาไว้สำหรับการโดนผีสิง หาได้จากตู้สุ่มพระที่ใช้เหรียญปากผีในการเช่า อันนี้ทรงตู้กาชาเลยครับ สถานที่ในเกมจะเรียกว่านิวรณ์เป็นโลกหลังความตาย และเป็นภาพความทรงจำของผี การอยู่ในนิวรณ์จะมีทางออก2ทางคือ หาทางออกหรือกำจัดผีในนิวรณ์ให้ได้ นอกจากแมวส้มแล้วยังมีแมวขาว ที่ทำให้ผู้เล่นไปสู่ประตูออกจากนิวรณ์ก่อนจะโดนผีหักคอ และก็แมวดำที่จะนำทางไปหากุญแจสำหรับเปิดประตู มีปืนได้ใช้งาน แต่ว่ามันเป็นอันตรายได้ หากเพื่อนร่วมทีมโดนผีสิง มีแผ่นซีดีเพลงกระจายอยู่ตามบ้าน สามารถเก็บสะสมเอาไว้ฟังในฐานของเราได้ นี่เป็นข้อมูลที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง Nox เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญล่าท้าผีที่ทางทีมพัฒนา ลงพื้นที่สำรวจสถานที่หลอนทั่วประเทศไทย ทั้งบ้านร้าง โรงพยาบาลปิด วัดโบราณ และตึกที่เล่าขานกันว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปย่ำกราย ด้วยเทคโนโลยีการสแกนสามมิติ ร่วมกับการบันทึกเสียง และก็ภาพในสถานที่จริง เพื่อจำลองบรรยากาศทุกซอกทุกมุมในเกม แสง เสียง ทางเดิน รายละเอียดของฉากทุกอย่าง ยึดจากของจริงแบบ1ต่อ1จุดเด่นของเกมคือการส่งวิญญาณเพื่อปลดปล่อยดวงจิตที่หลงทาง และ gameplay ผสมผสานระหว่างเนื้อเรื่องสืบสวนเอาตัวรอด พระเครื่องไทยลึกลับ ระบบคืนชีพ ได้แรงบันดาลใจมาจากคนที่มีญาณในการรับรู้เรื่องของผีวิญญาณจริงๆนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราจะได้ล่าท้าผีกันแบบสมจริง และก็น่าจะท้าทายเอามากๆเลยครับสำหรับเกมน็อกยังไม่กำหนดวันวางขายนะครับ แต่สำหรับผู้ที่สนใจสามารถไป wishlist ได้ในหน้าร้านค้า Steam ได้เลยนะครับผม ใครสนใจก็รอกันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอัลกอริทึมและก็ AI ที่นักสร้างเกมเขาออกมาเตือนนะครับกับฮิเดโอะโคจิมะครับแนะนำอัลกอริทึมและ AI อาจเป็นอันตรายหากปล่อยให้ชี้นำทุกการตัดสินใจของคุณมากเกินไป ทางคุณฮิเดโอะโคจิมะครับผู้กำกับ Death Stranding 2 on the Beach ให้สัมภาษณ์กับทาง Denflamingo Gamer เนื่องในโอกาสที่เกมวางขาย โดยพูดถึงธีมสำคัญที่ซ่อนในภาคต่อ และความกังวลของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอินเทอร์เน็ตและ AI แม้เขาจะยอมรับว่าไม่ได้ตั้งใจให้คนเลิกใช้อินเทอร์เน็ต แต่อยากให้ผู้คนค้นหาคำตอบด้วยตัวเองว่าจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ยังไงผ่านประสบการณ์การเล่น Death Stranding 2 โดย Death Stranding ภาคแรกสร้างขึ้นในธีมสายสัมพันธ์ทั้งในเชิงรูปธรรมและนามธรรมที่ผู้เล่นรับบทเป็นนักส่งของที่มีเป้าหมายในการเชื่อมโยงอเมริกาที่ล่มสลายให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ในขณะที่ Death Stranding 2 กลับนำเสนอสิ่งที่ตรงกันข้ามสิ้นเชิง โดยชี้ว่าสายสัมพันธ์ โดยเฉพาะเรื่องของอินเทอร์เน็ตและอัลกอริทึมอาจกลายเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆในปัจจุบัน ซึ่งคุณโคจิมะกล่าวว่าอันตรายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการเชื่อมต่อมากเกินไป แต่อยู่ในที่ความเป็นไปได้ที่เราจะชักจูงให้ตัดสินใจบางอย่างผ่านอัลกอริทึมและ AI ซึ่งคุณโคจิมะกล่าวว่า ผมไม่ได้จะบอกว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งไม่ดี แต่อย่างผู้ช่วย AI ในมือถือผมมักเสนออะไรหลายอย่างให้ตลอด ซึ่งผมค่อนข้างเกลียดเลย ตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา AI มีบทบาทสำคัญอย่างมากในชีวิตประจำวันของผู้คน ทั้งระบบแนะนำอัตโนมัติ แชทบอทเครื่องมือต่างๆ ในโลกออนไลน์ที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แม้คำตอบจาก AI อาจดูน่าเชื่อถือกว่า เมื่อเทียบกับการค้นหาใน Google แต่มันก็กลายเป็นทางเลือกที่แคบลง และเป็นคำแนะนำที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า และออกแบบมาเพื่อชี้นำให้คุณเลือกเส้นทางที่ดูเหมาะสมที่สุด ซึ่งคุณโคจิมะกังวลว่าสิ่งเหล่านี้อาจทำให้มนุษย์สูญเสียโอกาสในการสัมผัสกับความบังเอิญ ซึ่งเป็นอิสระในรูปแบบหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อออกจากกรอบของอัลกอริทึมเท่านั้นอย่างที่กล่าวไป ผมเชื่อว่ามนุษย์จำเป็นต้องมีความบังเอิญในชีวิต คุณอาจตื่นมาตอนเช้าไปโรงเรียนไปทำงาน และระหว่างทางอาจเจอคาเฟ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเจอกับใครบางคนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอ และผมไม่ได้จะบอกว่าให้หยุดใช้อินเทอร์เน็ต เพราะมันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกจริง ๆ และผมก็คิดว่า เพราะอินเทอร์เน็ตนี่แหละทำให้เราสามารถรอดพ้นจากโควิดมาได้ ยังไงก็ตาม ผมก็เชื่อว่า มันอาจเป็นอันตรายถ้าใช้จนติดเกินไป สิ่งสำคัญของเทคโนโลยีความสะดวกก็คือคุณจะใช้มันยังไง ส่วนคำตอบของผมก็คือ มันถ่ายทอดผ่านคำพูดของตัวละครในช่วงท้ายของ Death Stranding 2 แล้ว โปรดตั้งใจฟังสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยนะครับ อันนี้ต้องให้ผู้เล่นไปเล่นกันเอาเองนะครับสำหรับใครที่มีเกม Death Stranding 2 และคุณโคจิมะก็กล่าวย้ำว่าทุกคนย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกัน และชวนให้ค้นหาคำตอบของตัวเอง เพราะท้ายสุดแล้วคุณเองต้องตัดสินใจว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกับเทคโนโลยีอย่างไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อคิดเป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจในยุคที่ AI กับอัลกอริทึมมีผลกระทบกับชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับ คิดยังไงกับข่าวนี้ก็บอกมากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ์ดจอรุ่นเก่าที่ไม่ได้ไปต่อซะแล้วครับ กับ Nvidia ประกาศยุติการ Support Driver GTX 700 900 และ 1000 ซีรีส์อย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้ Nvidia ได้ประกาศยืนยันว่า Driver เวอร์ชัน580 จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่จะ support การ์ดจอสถาปัตยกรรม Maxwell Pascal และก็ Volta ซึ่งจะส่งผลกับการ์ดจอ GTX 700 900 และก็ 1000 ซีรีส์รวมถึง Titan V แม้ว่าผู้ใช้งานจะยังคงใช้ driver ตัวเดิมได้ แต่จะไม่ได้รับการอัปเดต Game Ready การปรับปรุงประสิทธิภาพ หรือการปรับปรุงด้านความปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อ driver เวอร์ชัน590 ออก โดยทาง Nvidia ให้ผลเพิ่มเติมว่าการยุติการ support ชิปกราฟิกรุ่นเก่า จะทำให้ทีมวิศวกรไปมุ่งเน้นฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่มากขึ้น อย่าง 1600 ซีรีส์ที่ใช้สถาปัตยกรรม Turing อย่าง 1650 1660 1660 Super จะยังคงได้รับการอัปเดต driver ต่อไปทำให้ชาวเกมใช้ประโยชน์จากการปรับแต่งประสิทธิภาพและปรับปรุงความเสถียรล่าสุด แม้จะใช้งานบนแพลตฟอร์มเก่าก็ตาม ซึ่งชิปกราฟิก Maxwell Pascal แล้วก็ Volta เปิดตัวเมื่อปี 2014 ถึง 2017 และได้รับการดูแลมานาน 8 ถึง 11 ปี ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในการ support ที่ยาวนานที่สุดในอุตสาหกรรม ในขณะที่ตอนนี้ driver ยังอยู่ที่เวอร์ชัน 5.76.80 และทาง Nvidia ยังไม่กำหนดวันเปิดตัวที่แน่นอนสำหรับเวอร์ชัน580 ทำให้ผู้ใช้การ์ดจอเหล่านี้ยังมีเวลาอีกหลายเดือนก่อนที่การ support จะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการนะครับ ผมว่าหลายคนใช้การ์ดจอ Nvidia กันเยอะนะ ในสัดส่วนคนใช้งาน แต่ว่าการ์ดจอรุ่นเก่าๆ ก็ยังมีคนใช้กันนะครับ การ์ดจอ 750 Ti เอ่ย 950 เอ่ย 1050 Ti ที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้าเอ่ยก็ถือว่ายังมีคนใช้อยู่นะครับ ถือเป็นการ์ดจอรุ่นเก่าที่คนน่าจะรักและผูกพันกับมันมากๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ driver ของมันไม่ support กันแล้วนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีมันก็บังคับให้คนต้องอัพการ์ดจอใหม่ หรืออาจต้องซื้อคอมใหม่ก็จริงนะครับ เข้าใจว่าหลายคนงบจำกัดนะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อัปเกรด CPU การ์ดจอด้วยก็ดีนะครับผม เพื่อให้สามารถเล่นเกมหรือว่าใช้งานกับโปรแกรมใหม่ๆ ในอนาคตได้ด้วย ใครที่ยังใช้การ์ดจอ 700 900 1000 ซีรีส์อยู่ ก็บอกมากันได้นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ